QDHouse Flexible เลือกแบบบ้านแล้วร่วมสร้างบนที่ดินที่คุณพอใจ ในราคาที่คุณจ่ายได้ วันนี้นะครับอยู่กับผมวัดสินนะครับที่โครงการ QDHouse SenseNature 9 นะครับโซนตลาดป่าเหมือดอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้อยู่กับแบบบ้าน Muji นะครับวันนี้แบบบ้าน Muji จะพามาดูว่าเลือกกระเบื้องส่วนไหนได้บ้างนะครับราคา rate ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็สีภายในเนี่ยเลือกได้1สีเนี่ยตรงไหนบ้าง แล้วถ้าเกิดว่าอยากเลือก มากกว่า1สีจะทำยังไงมีค่าใช้จ่ายยังไงวันนี้ทำให้ดูครบเลยครับ ครับสำหรับแบบบ้านแบบ Muji นะครับเป็นบ้านที่มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับจอดรถยนต์ได้ 2 คันครับมาพร้อมกับครัวแบบ Open Plan นะครับพื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ 128 ตารางเมตรนะครับเดี๋ยวจะมาชมว่าด้านในเนี่ยฟังก์ชันลงตัวไหมแล้วก็จะอธิบายเกี่ยวกับกระเบื้องให้ฟังนะครับ เดินเข้ามานะครับที่ตัวบ้านนะครับก็จะเจอที่จอดรถขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ทางเข้าบ้านนี่นะครับถ้าเป็นไทยทั่วๆไปนะครับจาเลตซีด้าโคซี่ หรือว่าเป็นแคร่าอย่างเงี้ยครับเวลาเข้าบ้านก็จะขึ้นบันไดแล้วก็ตรงเข้าไปเลยนะครับแต่ว่า Muji เนี่ยจะมีทางขึ้นบ้านอย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูนะครับว่าทางขึ้นบ้านเป็นยังไงก็คือจะขึ้นทางข้างนะครับแล้วก็เข้าไปถึงก็จะเจอกับในส่วนของโถงเลยนะครับก็จะมี โซนสำหรับวางโซฟาแล้วก็วางทีวีครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูด้านในกันครับครับโอเคครับตอนนี้เราอยู่กันในบ้านแล้วนะครับในบ้านก็จะเป็นอย่างที่บอกนะครับเป็นโถงกลางนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนที่เราไว้สำหรับวางโซฟานะครับ ยาวประมาณ3 เมตรครึ่งนะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าฝั่งโรงรถก็จะเป็นในส่วนของที่วางทีวีนะครับ แล้วก็ครัวนะครับตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์ครัวตัว L ให้เลยนะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัวตัว L มี sink 1หลุมให้ในบ้านนะครับแล้วก็มี sink 2หลุมให้นอกบ้านทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องนะครับว่า เวลาให้ลูกค้าเลือกกระเบื้องครับที่เป็นมาตรฐานของโครงการนะครับลูกค้าจะเลือกจุดไหนได้บ้างนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ ครับจุดที่1นะครับก็คือบันไดทางขึ้นบ้านนะครับรวมถึงเบรกล้อนะครับเป็นจุดเดียวกันอันนี้คือจุดที่1นะครับครับสำหรับจุดที่2นะครับก็คือโซนครัวหลังบ้านนะครับอันนี้เลือกได้อีก1สี1จุดก็คือไม่จำเป็นต้องเป็นลายเดียวกับหน้าบ้านก็ได้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆต้องการคุมโทนก็ สามารถเลือกให้เป็นสีเดียวกันได้นะครับ ที่3ก็คือในห้องน้ำนะครับห้องน้ำเนี่ยจะเลือกได้2จุดนะครับก็คือพื้นห้องน้ำนะครับตรงนี้ ก็คือพื้นห้องน้ำ โซนเปียกโซนแห้งนะครับจุดที่3เนาะแล้วก็จุดที่4ก็คือ shower ห้องน้ำ1นะครับ แล้วก็จุดที่5นะครับก็คือห้องน้ำที่2นะครับ ห้องน้ำที่2ก็เหมือนกับห้องน้ำที่1นะครับก็คือพื้นโซนเปียกยาวมาถึงโซนแห้งนะครับแล้วก็ในส่วนของ shower นะครับก็คือตรงที่เราติดฝักบัวนะครับเดี๋ยวจะขึ้น insert ให้ดูนะครับว่าติดแล้วเป็นลักษณะยังไงสรุปก็คือเราติดได้อยู่6จุดนะครับจุดที่1ก็คือพื้นหน้าบ้านจุดที่2ก็คือพื้นหลังบ้านนะครับจุดที่3พื้นห้องน้ำ1 จุดที่4 shower ห้องน้ำ1นะครับ จุดที่ 5 พื้นห้องน้ำ2จุดที่6 shower ห้องน้ำ2นะครับรวมเป็น 6 จุดนะครับ ส่วนสีภายในเนี่ยเลือกได้ 1 สีนะครับทั้งบ้านเลยนะครับ จะมีชาร์จให้ทางโครงการนะครับ มาตรฐานของเราคือใช้สียี่ห้อโจตันนะครับ สามารถเลือกได้ 1 สีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเพื่อนๆนะครับที่อยากทาห้องอื่นด้วย เช่นโอ้เราอยากทาห้องทำงาน 1 ห้องให้เป็นสีแบบ loft dark dark 1ห้องนะครับ จะคิดห้องละ 3,000 นะครับ ส่วนเพื่อนๆถ้าอยากทาแผงเดียว เช่น 1 ห้องเนี่ยอยากทาเป็น two-tone แผงเดียวคิดแผงละ 1,000 เลือกได้ 1 สีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปที่ร้านนะครับที่เราอ่ะให้เพื่อนๆเลือกกระเบื้องนะครับ ว่าอุ้ยร้านเป็นยังไงอลังการแค่ไหนเดี๋ยวไปชมกันครับ
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading.
ครับตอนนี้ผมอยู่ที่ห้างลีฟ365นะครับเป็นห้างเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างแล้วก็กระเบื้องอะไรพวกนี้ครับมีทุกอย่างที่เกี่ยวกับการสร้างบ้านนะครับทำเลที่มานะครับก็คือถ้ามาจากเซนเฟสมุ่งหน้าไปที่อำเภอสันทรายนะครับก็จะอยู่ริมถนนเลยครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับเยื้องๆกับกินบัสนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทิ้ง map ไว้ให้ใต้ description นะครับนี้เราอยู่กับพี่เอนะครับ พี่เอ เวลาลูกค้ามาเลือกกระเบื้องก็จะมาเลือกกับพี่เอเนี่ยนะครับ ห้างลีฟ365นะครับจะเปิดตั้งแต่ 8:30 ถึง 18 นะครับ ถ้าจะมาเจอพี่เอนะครับก็จะมาวันจันทร์ถึงเสาร์หยุดวันอาทิตย์นะครับก็เดี๋ยวให้พี่เอแนะนำนะครับว่า มีกระเบื้องแบบไหนให้ดูบ้างนะครับงบประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
290 บาทค่ะ เป็นของโฟโต้เป็นกระเบื้องพอร์สเลน นี่ก็ลายไม้มาใหม่นะคะ โซนนี้เป็นโซนที่กระเบื้องมาใหม่ค่ะ
กระเบื้องมาใหม่หมายความว่าราคาแพง
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะขายดีมากเลยเราสังเกตโครงการเก้าที่ใช้เยอะนะตัวนี้ สั่งได้
อันนี้ไปใส่เบรกล้อ
ตัวนี้คือใส่ล้างนะคะตัวหน้าบ้าน
ใช่มันเป็นหน้าบ้านเป็นไซล้าง
หน้าบ้านเบรกล้อ
งั้นหลังบ้านพื้นหลังบ้านผมเอาตัวนี้ อันนี้พื้น หลังบ้านนะครับผมเอาแบบนี้ ราคาไม่เกินงบนะ โฟกัสไหมเนี่ย ราคาไม่เกินงบนะตารางเมตรละ209 บาท นี่มันจะเป็นประกายประกายด้วยนะเพื่อน
กระจายมันไม่เยอะ
ปิ๊ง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  โอเค มาถ่ายรูปไปหน่อย พื้นห้องน้ำ โอ้นี่125 บาทเอง โอ้ยนี่สวยอ่ะ
มาใหม่
นี่สวยอ่ะ
ลายมาใหม่ลายมาใหม่ เพิ่งเอาขึ้นมาเซ็น
อ๋อตารางเมตรละ242เหรอ
เออ
เฮ้ยได้ไหมเนี่ย
ได้ ได้อยู่
เฮ้ยไม่ใช่มันสีเขียวไง
อันนี้อะไรนะสีขาวเนี่ย มีสีขาวกับสีเขียว
เฮ้ยมันสวยอ่ะชอบอ่ะ
สวยบอกว่ามันสวย
โทรหาพี่หวานก่อน ครับวันนั้นเราไปเลือกกระเบื้องมาแล้วตอนนี้ก็ช่างเอาเข้ามาหน้างานติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับผมจะพามาดูว่าวันนั้นที่เราไปเลือกกันอ่ะต้องการ mood and tone ประมาณนี้ เวลามาติดตั้งหน้างานแล้วจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวไปชมกันนะครับ โอ้สวยงาม ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้างานแล้ววันนั้นเราไปเลือก shower ที่ผมบอกเนาะอยากได้ shower แบบเขียวๆเขียวแบบคุมโทนน่ารักน่ารักมินิมอลนะครับก็ตอนนี้ติดตั้งแล้วถูกใจมาก ตรงตามที่จินตนาการไปเลยครับส่วนพื้นก็ เราเอาเป็นสีเทานะครับหินหินหน่อยเพื่ออยากจะคุมโทนให้มันภาพรวมมัน สว่างสว่าง นะครับแต่ก็มีจุดแบบว่าจุดนำสายตาเป็นสีเขียวเนาะก็ถือว่าถูกใจครับถูกใจตอนที่ไปเลือกมาเนาะ ครับแล้วก็อันนี้เป็นจุดที่เราเตรียมไว้ให้นะครับมีทั้งห้องน้ำ2ห้องนะครับก็คือเป็นในส่วนของที่ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับซึ่งมีสายดินมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนไม่ต้องกังวลนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูห้องน้ำห้องถัดไปนะครับ เลือกมาให้มันเหมือนกับห้องนู้นนะครับเพื่อที่จะคุมโทนให้มันดูมินิมอลก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็ติดตั้งแล้วก็สวยงามนะครับ ก็ตอนที่เราไปเลือกกระเบื้องครับมันจะมีเทคนิคนิดนึงก็คือมันจะมีทั้งกระเบื้องที่เป็นปูลักษณะแนวนอน แล้วก็ปูลักษณะแนวตั้งซึ่งส่วนใหญ่อะถ้าลูกค้าไปเลือกมาก็จะจินตนาการว่าอยากให้ติดตั้งแบบนี้แต่ลืมบอก นะครับขอให้แจ้งกับเซลล์กระเบื้องแล้วนะครับว่าให้ปูแนวนอนหรือว่าแนวตั้งนะครับซึ่งถ้าเราไม่ได้บอกมาก็อาจจะได้ไม่ถูกใจเราก็ได้นะครับขอให้วงเล็บบอกทางร้านไปเลยครับว่าขอปูเป็นแนวตั้งนะแนวนอนนะอะไรอย่างนี้นะครับก็เราก็จะทำตามที่ลูกค้าแจ้งให้ครับ โอเคเดี๋ยวมาดูห้องถัดไปเลยนะครับ เฉลียงหลังบ้านเนี่ยจำได้ว่าตอนนั้นไปเลือกผมอยากได้ให้มันเป็นลายไม้แต่อยากได้ไม้ที่มันเป็น earth tone นะครับก็คือสีมันแบบว่า ไม่ได้เข้มจนเกินไปไม่ได้อ่อนจนเกินไปแต่อยากได้ texture ของไม้นะครับก็โอเคมาปูแล้วอันนี้เป็นกระเบื้องขนาด30x60 นะครับก็จะได้แบบว่าดูเป็น pattern นะครับเวลาวางก็คือเหมือนแบบว่าถ้ามันจะจัตุรัสก็คือมันเป็น2แผ่นรวมกันเนาะขนาดก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็ texture ลายไม้ก็ ชัดเจนสวยมีเสี้ยนแล้วก็เป็นลาย random ด้วยนะครับแต่ละผืนจะไม่เหมือนกันเนาะแต่ละแผ่นจะไม่เหมือนกันเดี๋ยวดูตอนทำความสะอาดอีกรอบนึงนะครับว่าเวลาทำความสะอาดแล้วจะสวยไหมคือตอนนี้มันยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับแค่ติดตั้งไปเฉยๆเนาะ ก็เดี๋ยว ซีนถัดไปอ่ะเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บให้แล้วก็รวบรวมเป็นคลิปทีเดียวนะครับ ต่อไปไปดูหน้าบ้านเนาะบันไดหน้าบ้าน สีภายในนี่ผมทำเป็นสีขาวนะครับสีขาวก็จะได้อารมณ์ของแบบมินิมอลเต็มรูปแบบเลยนะ ดูดิภายนอกภายใน จริงๆคนละสีนะครับดูจากรอยต่อตรงนี้ก็ได้เนาะ ครับคนละรหัสโค้ดกันแต่ว่าเวลาดูไปมันก็เหมือนเดียวกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของเฟรมอลูมิเนียมนะครับกระจกของเรามันจะได้เป็นสีขาวเนาะ มันก็จะแบบมินิมอลมากๆเลยเพื่อน โอเคมาดูบันไดหน้าบ้านนะครับพร้อมเบรกล้อนะ ตัวนี้ก็จะเป็น ผมมาพยายามคุมโทนนะครับให้มันเหมือนกับหลังบ้านเนาะก็คือให้มันเป็นลายเดียวกันเป็นซีรีส์เดียวกันเลยก็จะได้ในส่วนของ ลายสีเดียวกับหลังบ้านเลยครับรวมมาถึงเบรกล้อด้วยนะเพื่อน ช่างปูดีมากเลยนะปูแบบว่า ต่อเนื่องกันสวยดีครับจากเบรกล้อมาเนาะขึ้นไปถึงบันไดบ้านนะครับก็ตอนนี้ก็เป็นหน้างานที่เราเตรียมไว้เนาะ เดี๋ยวทางฝ่ายก่อสร้างก็จะมาเทใส่ล้างบริเวณโรงรถให้นะครับก็จะสวยงามยิ่งขึ้นนะครับโอเค เดี๋ยว รอบหน้าผมจะพามาชมว่า หลังจากทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยมันจะสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวชมกันต่อไปครับโอเคครับผ่านมาแป๊บเดียวนะครับตอนนี้บ้านได้ 75% แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปอัปเดตด้านในนะครับว่ากระเบื้องที่เราเลือกเนี่ยเมื่อติดสุขภัณฑ์ไปแล้วจะแมทหรือเปล่านะครับตอนนี้หน้างานก็คือปู หญ้าเรียบร้อยแล้วเป็นหญ้านวลนอนนะครับแล้วก็ทาสีภายนอกนะครับเหลือแค่เก็บรายละเอียดสีนะครับบ้านก็จะเสร็จแล้วนะครับแล้วก็จะมีการทำความสะอาดอีกนิดหน่อยนะครับทีนี้เดี๋ยวพาไปชมด้านในก่อนเลยครับ โอเคครับด้านในนะครับเข้ามาถึงก็เป็นที่จอดรถ2ที่จอดนะครับแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ย SenseNature 9เนี่ยจะยกพื้นสูงนะครับทำให้บันไดมันสูงไปด้วยเนาะ พอบันไดสูงไปด้วยเนี่ยเราก็จะมีที่นั่งตรงนี้นะครับ ส่วนพื้นตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะทำเป็นทรายล้างนะครับเพื่อนแล้วก็ กระเบื้องตรงนี้ที่เราไปเลือกมาเนาะที่บอกว่าอยากได้แบบว่าไม้ๆหน่อยแต่ไม่อยากได้สีที่มันแบบ แจ่มๆแจ้งๆเนาะก็เลยเอาสีที่มันแบบ สีเบาๆมานะครับเป็นน้ำตาลอ่อนๆอมเทานะครับเพื่อนๆก็ตอนนี้ปูไปเรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นบันไดด้านหน้าแล้วก็เบรกล้อนะครับเดี๋ยวไปชมด้านในกันเลยนะครับ จะเห็นว่า ไทยนี้นะครับที่มันเป็นไทยญี่ปุ่นนะครับก็คือโมจินะครับโมจิกับโมริเนี่ยอลูมิเนียมเนี่ยจะได้เป็นสีขาวนะเพื่อนดู มันจะได้อลูมิเนียมเป็นสีขาวเนาะ ก็เลยจะได้แบบว่าอารมณ์อีกแบบหนึ่งก็จะฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งน่ารักน่ารักนะครับเพื่อนๆโอเค เดี๋ยวไปชมห้องน้ำนะอันนี้ผมอยู่ที่ห้อง living room นะครับห้องน้ำที่ใกล้ living room ที่สุดก็คือห้องน้ำที่2นะครับนี่ครับอยู่ตรงนี้เลยใกล้ๆนะครับ ก็ นี่นะครับอโลสีขาวเนาะดูดิมัน match มากเลยนะครับกับกระเบื้องสีเขียวแบบพาสเทลนะครับนี่ดูติดตั้งเรียบร้อยแล้วมีการติดตั้ง กระจก temper กั้นโซนเปียกแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของสุขภัณฑ์เนี่ยก็ติดตั้งแล้วนะเพื่อน แล้วก็พื้นนะ พื้นเนี่ยที่ไปเลือกเนาะเป็นสีแบบหินหิน ออกเทาๆอมฟ้าๆบอกไม่ถูกนะถ้าอยากเห็นของจริงมาชมที่โครงการได้นะครับเพื่อนๆนี่ ฟังก์ชันปกติของไทยนี้นะครับก็คือจะมีเคาน์เตอร์ครัวด้านนอกให้นะครับมาพร้อมซิงค์2หลุมปลั๊กไฟมีให้ครบเลยนะเพื่อน แล้วก็ตรงนี้เดินลงบันไดมาปุ๊บเนี่ย ตรงนี้จะเป็นในส่วนของโซนซักล้างนะครับก็คือสามารถวางเครื่องซักผ้าได้ครับเพื่อนๆมีน้ำดีมีน้ำทิ้งมีปลั๊กให้เรียบร้อยนะครับก็ค่อนข้างที่จะลงตัวนะ ถามว่าเมื่อกี้ผมยืนด้านบนอ่ะเหมือนรั้วเนี่ยจะต่ำนะแต่จริงๆรั้วเราไม่ได้ต่ำนะเพื่อนจริงๆรั้วเราสูงมากนะดูดิเรามีรั้วเมตร40นะครับแล้วก็มีการต่อระแนงขึ้นให้อีกเพราะนั้นเนี่ยดูดิผมยืนเนี่ย รั้วสูงกว่าหัวผมอีกนะเพื่อนผมสูง173นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูในส่วนของ รอบๆบ้านกันว่าเป็นยังไงบ้างเนาะเป็นพื้นที่ที่แบบว่า ใหญ่พอสมควรเลยเพื่อนแล้วก็ดูดิมันเป็นโซนที่ร่มนะครับเพื่อนๆสามารถแบบว่านั่งชิลจัดสวนตรงนี้ได้เลยจัดสวนน่ารักน่ารักได้เลยนะครับ นี่แบบใหญ่มากนะเพื่อนดูแล้วก็ตรงนี้เป็นวิวดอยสุเทพด้วยนะดูดิ สวยมากเลยแบบ damage แบบทะลุมากเลยวิวแบบแย่งซีนบ้านมากเลยนะเพื่อน นะครับในส่วนของด้านหน้านะครับตอนนี้เราก็ปูหญ้าไปแล้ว เป็นหญ้านวลน้อยนะครับซึ่งตอนนี้ ปูได้ประมาณ1สัปดาห์แล้วก็มีการรดน้ำโดย QD House Care อยู่ตลอดนะครับก็ทำให้มันเขียวละเริ่มที่จะติดแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ เอาจริงหลังนี้นะครับฟังก์ชันเนี่ยเป็น2ที่จอดรถนะครับแต่จอดจริงๆมันได้ตั้ง3ที่จอดนะเพื่อนดูดิ นี่ประมาณนี้ครับโอเคครับเพื่อนท่านเพื่อนนะครับสนใจนะครับที่จะอยากเลือกกระเบื้องนะครับเลือก สีภายในเองหรือว่าปรับแบบเองนะครับให้มาจองซื้อเป็นบ้านสั่งสร้างนะครับซึ่งบ้านสั่งสร้างเนี่ยจะมีอยู่2แบบนะครับก็คือ ลูกค้าเนี่ยมาแล้วแล้วก็มาเจอบ้านที่มันเป็นแบบกำลังขึ้นโครงสร้างอยู่นะครับยังไม่ได้หน้างานยังไม่ได้ไปไกลอ่ะลูกค้าก็สามารถปรับแบบได้เหมือนกันกับอีกแบบหนึ่งก็คือลูกค้ามาเลือกที่ดินแล้วก็เลือกแบบบ้านได้เลยตั้งแต่แรกนะครับซึ่งอันนี้ลูกค้าจะเลือกแบบได้ตั้งแต่แรกแล้วและแถมยังแบบว่า เลือกกระเบื้องเลือกสีภายในได้อีกแล้วก็ปรับผนังอะไรพวกนี้ได้อีกนะครับซึ่งรายละเอียดพวกนี้สามารถติดต่อผมได้โดยตรงนะครับที่เบอร์ 0947484141 นะครับ การมารีวิวครั้งนี้เป็นครั้งรองสุดท้ายแล้วผมจะมาอีกครั้งหนึ่งตอนบ้าน 100% นะครับก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
So if you want something to hold on.
โอเคครับ ขอบคุณที่ตามมาจนถึงช่วงนี้ของคลิปนะครับ เราฉายกันมาตั้งแต่แรกเลยนะครับว่าบ้านเนี่ยตั้งแต่แบบว่ายังไม่ถึงไหนอะนะครับ จนถึงเราไปเลือกกระเบื้องนะครับ จนมาถึงวันนี้บ้านเสร็จละ 95% ละพอที่จะรีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นภาพแล้วครับว่าตั้งแต่ต้นน่ะเวลาลูกค้าจะไปเลือกกระเบื้องครับ หรือว่าเวลาไปหากระเบื้องสวยๆมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยนะครับ นี่หน้างานก็เนี่ยครับ ทำไซล้างละนะครับ เป็นแบบ two-tone นะครับ กั้นระหว่างรถ2คันนะครับ เวลาจอดรถก็จะง่ายนะครับ ถ้าทำไซล้างแล้วแบบมาตรฐานเราจะทำแบบนี้หมดเลยนะครับ เป็นเหมือนให้มันเป็นซองเวลาเพื่อนถอยเข้ามันจะง่ายนะครับ นี่กระเบื้องของเรานะ ที่ไปเลือกกันมานะทำความสะอาดละนะครับ มันจะเป็นสีแบบตุ่นๆเบจๆนะครับ ไม่น้ำตาลไปไม่เทาไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกคือมันสามารถแบบว่า นั่งชิลได้นะครับเพื่อนเด็ดมากนะครับ เดี๋ยวไปชมด้านในไปชมพร้อมกันเลยเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่าข้างในเป็นไง <laughs> มาครั้งแรกเหมือนกันนะครับ ตอนที่มันเสร็จแล้วยังไม่ได้มา โอ้สวยจัง เดี๋ยวแอบรีวิวบ้านหน่อยอันนี้เป็นแบบ Muji นะครับ ก็คือ3นอน2น้ำ2ที่จอดรถ128 ตารางเมตรนะครับ ความเท่ของมันก็คือมันเป็นบ้านแบบญี่ปุ่นจริงๆ ก็คือมันเป็นครัวแบบเปิดนะครับ เวลาทำกับข้าวอะไรเงี้ยก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้างานตอนนี้เราก็คือเราใส่หูดูดควันใส่เตาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เป็นแบบพร้อมที่จะทำอาหารแล้วครับเพื่อนๆแล้วก็นี่เดี๋ยวมาดูกระเบื้องนะที่เราเลือกไว้นะครับ นี่ คืออย่างที่บอกนะต้องการแบบว่ามินิมอลนวลๆนะครับ ก็เลยเอาสีเขียวมานะดูดิเสร็จแล้วทำความสะอาดเสร็จแล้ว อันนี้เป็นห้องนอนใน master bedroom ห้องน้ำในห้องนอน master bedroom นะครับ นี่สวยงามนะครับ กระจกบานใหญ่สุขภัณฑ์ติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็แบบว่าดูดีละดูดีนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนหน่อยนี่ขาวๆสะอาดสะอาดนะครับ สวยมากเลยอ่ะนะครับ ขาวหมดเลยนะมุ้งลวดยังขาวเลยเพื่อนสวยมากนะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นวิวที่เรามองเห็นรถเรานะครับ โซนเนี้ยเราจะมองเห็นรถเรานะ มันเป็นใกล้ลงจอดรถนะครับ แล้วก็ห้องน้ำที่สองนะครับที่เรา ห้องน้ำที่สองที่เราคุมโทนนะครับ ให้มันเหมือนกันก็เนี่ยครับ หน้างานก็สวยงามนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้ฮิตกันเลยนะครับ ที่มันเป็นแบบเป็น pattern อย่างเงี้ยครับ เวลาปูมาก็สวยงามนะครับ เนี่ยพื้นก็เป็นแบบว่า ออกเทาๆอ่อนๆอมขาวๆก็จะได้ความแบบมินิมอลครับ เวลามาเจอห้องน้ำที่สีมันไม่ได้ฉูดฉาดอะมันจะทำให้เราแบบว่าอารมณ์แบบชิลๆครับเพื่อนๆนะ อันนี้เดี๋ยวนี้เขาวัสดุเขาจะมาประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็น วงกบ UPVC นะครับ subframe แล้วก็ประตูก็เป็น UPVC นะครับ ตอนนี้เราใช้ของ Polywood นะครับ ก็เป็นวัสดุที่ เทคโนโลยีนะครับ มันก็ ช่วยเรื่องของอายุการใช้งานที่มันยืนยาวขึ้นนะครับ ปกติว่าถ้ามันไม่ได้เป็นพลาสติกอะบางทีมันอาจจะเกิดการบวมหรือว่าชื้น หรือว่าร้อนได้นะครับ สภาพอากาศมันพาไปมันก็อาจจะทำให้อายุการใช้งานมันน้อยลงนะครับ เราก็ใช้วิธีอัปเกรดสินค้าเรื่อยๆนะครับ ตามการใช้งานแล้วก็มีการติดตามผลนะครับ เวลาลูกค้าเขาเคลมมาเขาเป็นคือเรามีหลังการขายนะครับ เวลาลูกค้าเคลมมาเราก็เก็บข้อมูลมาเพื่อมาวิเคราะห์ว่า ไอ้วัสดุตัวนี้มันยังดีกับการใช้ไหมในระยะยาวนะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนให้เรื่อยๆ ตามต้นทุนของเราที่เราจะสามารถให้ลูกค้าได้นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นโซนซักล้างนะครับ โซนซักล้างเนี่ยก็ พกครบเลยครับ type นี้นะที่จริงทุก type เลยนะครับ มาตรฐานหรือว่า default ของเราก็คือเราจะมีนะครับ ก๊อกนะครับ มีปลั๊กนะครับ มี น้ำทิ้งนะครับ ให้เรียบร้อยหมดนะครับ อันนี้หน้างานก็ปูหญ้าเขียวมานะครับ ถังเก็บน้ำสวยงาม ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามเรามาตั้งแต่คลิปแรกนะครับ
We are forever learning, one step at a time. As long as the world is turning, I'll be by your side. We'll keep the fire burning. I'll never see you hurt. You know I can't explain it in a way of words. We both know that you'll understand, and you'll see if you take my hand, and I'll go out of my own way for you, for you. I'll go out of my own way.